คุณผู้ชมครับก่อนจากกันในคืนนี้นะครับ หลากหลายเรื่องราวชีวิตนะครับที่รอความช่วยเหลือจากสังคมได้ส่งต่อมาทางหน้า Facebook ของผมทาง ไลน์ แอดของทีมงานพิสูจน์ความจริงผมขอขอบพระคุณมากๆนะครับผมขอเวลาในการตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียด เพราะว่าหลายเรื่องนะครับที่ส่งต่อๆกันมานั้นเป็นการแชร์ต่อๆกันมาโดยขาดข้อมูลที่ชัดเจน ผมขอย้ำเจตนารมณ์ในการทำงานเพื่อสังคมว่า ผม ไม่เคยเรียกร้องผลประโยชน์และไม่เคยส่งทีมงานไปเรียกเก็บค่าดำเนินการเพื่อจะให้ผมได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยม นำความช่วยเหลือไปให้ผมและทีมงานทำงานด้วยจิตอาสาอย่างแท้จริงนะครับ ทุกเรื่องราวที่นำมาเสนอในสัปดาห์นี้เข้มข้นครบรสในสไตล์ทีมงานพิสูจน์ความจริง สัปดาห์หน้ามาติดตามเรื่องราวที่เกี่ยวกับปัญหาเด็กนักเรียนเลือดร้อนก่อเหตุทะเลาะวิวาทโดยใช้ความรุนแรงถึงขั้นเอาชีวิต และเรื่องราวหลากหลายประเด็นที่รับรองว่าเข้มข้นเหมือนเช่นเคยไปติดตามตัวอย่างพร้อมกันเลยครับ
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ซ้ำซากปัญหานักเรียนเลือดเดือดกับความสูญเสียจากการใช้ความรุนแรงตัดสิน ช่วยเด็กแฝดโชคร้าย แฝดพี่พิการซ้ำซ้อนแต่กำเนิด ในช่วงพิสูจน์ชีวิตจริงกับบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์
และทั้งหมดนี้คือรายการพิสูจน์ความจริงกับผมบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์รวมถึงความเคลื่อนไหวของรายการได้ทาง ไอ ดี ไลน์ แอดบิน สาม เอส ดี ซึ่งขึ้นอยู่หน้าจอข้างล่างนี้ เราจะกลับมาพบกันทุกคืนวันพฤหัสบดีเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด ทุกเรื่องราวคือความจริง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ